กำลังสงสัยว่าเราแบล็คเบอร์รี่
สวัสดีครับเต่าภูเขา Channel ครับ นานแล้วที่ไม่ได้ลงคลิปที่มีความยาวสักเท่าไหร่ คลิปนี้มาคุยกันเกี่ยวกับแม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ แม่กำปองครับ ถ้าใครอยากจะไป ก็มาหาข้อมูลแม่กำปองที่คลิปนี้ได้ เราจะคุยกันตั้งแต่เริ่มต้นที่ ขึ้นรถตู้จากตลาดวโรรสหรือกาดหลวงในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าใครอยากจะไปแม่กำปอง ไม่อยากพลาดนะครับ ก็ให้จองตั๋วรถตู้ไว้ก่อนล่วงหน้า หรือว่าใครคาดหวังว่ามาแล้วมาแม่กำปองแล้วจะเจออะไรที่มันตื่นหูตื่นตาก็ให้ทำใจด้วยนะครับ แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่เป็นชุมชนเล็กๆ ที่ยังคงมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายอยู่ในบางจุดแค่นั้นเอง เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว การปรับสภาพของพื้นที่ การปรับสภาพของร้านค้าต่างๆ ก็จะดูทันสมัยมากขึ้น ถึงแม้ว่า จะคงรักษารูปลักษณ์ของชุมชนชาวเขาไว้ก็ตามนะครับ มันก็ยังมีกลิ่นอายของความทันสมัยเข้าไปค่อนข้างที่จะเยอะ ไปแม่กำปองเราก็จะเจอกับชุมชนเล็กๆครับ ที่เป็นชุมชนชาวเขาสมัยก่อน ความยาวของแม่กำปองถ้าเปรียบถ้าจะวัดกันนะครับ จะมี2ระดับ มีชั้นล่างกับชั้นบน ชั้นล่างก็จะเป็นตั้งแต่จุดที่เราไปลงรถตู้จนถึงวัดที่มีอุโบสถกลางน้ำ นี่คือตรงกลางมาล่าง จากวัดขึ้นไปจนถึงระเบียงวิว ก็จะเป็นแม่กำปองส่วนบน ถ้าเราเปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ แม่กำปองส่วนล่างก็จะมีร้านค้าร้านขายกับข้าวเยอะแยะมากมายครับ ที่เราเห็นตามคลิปต่างๆ ส่วนแม่กำปองชั้นบนก็จะเป็นจุดที่ไปชมวิวที่ระเบียงวิวก็จะมองเห็นหมู่บ้านแม่กำปองทอดยาวทั้งหมด ไปแม่กำปองจะเที่ยวอะไรบ้าง 1ครับ วิถีชุมชนแม่กำปอง ก็จะเป็นชุมชนชาวเขาเล็กๆที่มีความยาวประมาณ 1 กิโลเมตรจากชั้นบนสู่ชั้นล่างจนถึงระเบียงวิว ก็จะได้เห็นหมู่บ้านชาวเขาที่มีลำธารไหลผ่านกลางชุมชนตลอดแนว ได้เห็นวิถีชีวิตที่เรียบง่าย และก็ได้กินอาหารพื้นบ้าน ซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากพื้นราบเท่าไหร่ยกเว้นราคา อาหารที่แม่กำปองถ้าไม่ได้สปอยกันมากก็ราคาคูณ 3 จากที่เรากินพื้นล่าง หรือมีบางอย่างก็อาจจะกระโดดไปเลยนะครับเป็น 3 เท่า 4 เท่า ก็ เลือกรับประทานกันเพราะทุกอย่างก็จะมีราคาบอกอย่างชัดเจน ท่านจะได้เห็นชุมชนวิถีชีวิต ของชาวบ้าน แล้วก็ได้จุดที่ 2 ก็มีวัด ที่มีอุโบสถกลางน้ำ ก็จะได้สักการะ พระพุทธรูปในพระอุโบสถเก่าแก่ จุดที่ 3 ท่านจะได้ไปเที่ยวน้ำตกแม่กำปองซึ่งเลยหมู่บ้านไป ไม่ไกล เลยระเบียงวิวไปประมาณ1 กิโลกว่าๆไม่ถึง2 กิโล และเช้ามืดท่านก็จะได้ไปชมที่ กิวฟิน ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์แสงแรกของวันที่กิวฟิน ก็จะมี 4 จุด หลักๆนะครับนอกเหนือจากคาเฟ่ต่างๆที่ อยู่ หลายๆจุดมีเยอะแยะมากมายนะครับที่แม่กำปอง ไม่ว่าจะเป็น คาเฟ่ลับในป่า มีที่มี สะพานแขวน ชุดดี้ ก็จะไปจิบกาแฟที่นั่นได้บรรยากาศดี อุณหภูมิของแม่กำปองช่วงเวลากลางวัน ก็อยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆแล้วก็ช่วงเวลากลางคืนก็ 10 ปลายๆอากาศเย็น สบายๆทั้งวัน ถ้าอยากได้บรรยากาศที่เงียบสงบหรือเป็นวิวที่มีแสงไฟไม่มีคนพลุกพล่านก็จะ อยู่ในช่วง 3-4 ทุ่มหรือรุ่งเช้าตี 4 ตี 5ก็ยังไม่มีคน ก็จะได้เห็นบรรยากาศจริงๆสามารถที่จะออกมาเดินเล่นได้ ถ้าใครคิดอยากจะไปแม่กำปอง ก็เข้ามาดูคลิปนี้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ ว่าเรา ต้องการที่จะเที่ยวแบบไหนบางครั้งคนก็จะคาดหวังค่อนข้างที่จะเยอะ พอไปเจอแล้วมันจะได้ ไม่ เสียความรู้สึกนะครับ มาหาข้อมูลจริงๆก่อนแล้วก็ชมคลิปชมบรรยากาศของ แม่กำปองครับ ก่อนตัดสินใจที่จะไปเที่ยว คลิปนี้แม่กำปองจังหวัดเชียงใหม่ครับกับ การไปชมบรรยากาศและคุกคีที่ใช้ชีวิตที่นั่น ของเต่าภูเขา 2 คืน 3 วันครับ
โอ้ยสวยว่ะ สวยจังสวยจัง สวยแบบเพชร
ว่าอะไร อ๋อโอเคจ้ะ คนดู
มานี่เอาถ่ายไอ้นี่เอา ไปรถมา
มันออกปากยัง มันออกปากแล้ว
ลมฟ้าฉลาด
เคยปากแล้ว อะไร ไข่ปลาไม่มาขายเลยไข่ปลาเนี่ย
ไปไหน จะไปไหนเนี่ย เอาไปทำน้ำใหม่
ไม่นั่งข้างนอก ไม่อยู่ในห้อง ใช่ มีสะพานไทย อยู่ข้างบน เดินไปเลยตรงกลางอะไร เดินกลับมา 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 เดินกลับมา